วันนี้เช้ามาก็ซักผ้าปั่นผ้านะ วันนี้วันนี้คนสวยก็ เลื่อยต้นกระถินออกนะคะ แล้วก็ดึงเถาวัลย์เนาะ ดึงเถาวัลย์นะ นี่ก็ นะแล้วก็ไอเอาคาดดึงดึงดึงเถาวัลย์ออกนะ ด้วยต้น กระถินมันเยอะมากๆเลยนะต้นนี้นะเห็นไหมเนี่ยต้นกระถินน้อยๆน้อยๆเนี่ยนะ มันเวลามันเจริญเติบโตมันก็โตไวอะนะเนี่ยไอ้พวกต้นเล็กๆเนี่ย นะเดี๋ยวก็จะมาถอนค่อยๆมาฟันมันออกอยู่ ส่วนต้นมันใหญ่ๆหน่อยก็นู่น ดึงมันแล้วก็ดึงเข้าไปในที่เขานู่นแหละ เพราะต้นมันอยู่ในที่เขาไง แต่เวลามันโตแล้วมันคุมมันหักมาอันนี้เราไง นะ ก็เนี่ย ก็ทำ ดึงดึงดึง เนี่ยต้นกระทงกระถินน้อยเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ย นะก็ได้เอาเอาแต่ใหญ่ๆออกนะ เอาใหญ่ๆออก ก็จะประมาณนี้นะ นี่เลย อ่า นะก็นี่ออก เมื่อเช้านี้ก็มาดึง อ่าส่วนนี้ก็เป็น กิ่งยูคาที่มันหักลงมานะช่วงนี้ยังไม่ได้เอาออกนะ นะพวกเถาวัลย์อะไรเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้เอาออกเพราะเหนื่อยแล้ว ทำตั้งแต่เช้าแล้วนะ เนี่ย พอนี่ไง ดูนะ ต้นนี้ปลาย ปลายกิ่งมันหักมาห้ากิ่งแล้วนะ ห้ากิ่งมันหักลงมาหมดค่อยก็ดึง ดึงลงมาแล้วก็เลาะ เลาะเลาะกิ่งเล็กมันออกนะ เลาะออกแล้วเราก็เอามาโยนไว้ อย่างนี้แหละ นะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบ นะเดี๋ยวมันก็ยุบแล้วมันก็ย่อยสลาย นะเนี่ย กิ่งเล็กๆมันที่มันหักลงบานนะ นี่เดี๋ยว เราก็เลาะเลาะเลาะเอากิ่งอันนี้มันออกนะ เนี่ย นี่ก็ ส่วนข้อก็แบกไว้ตรงนู้นนะนะ ส่วนเอ กิ่งนี้ที่หักลงมายังบ่ทันได้เลาะ นะ เอาเท่าที่ทำได้ก่อน นะมันก็ไม่ใช่ที่ของเราหรอก แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็รก งูเงี้ยวเกี้ยวขอนเอยอะไรเอยอะเนาะ นี่เลย นี่คือกิ่งไม้ ที่มันหักลงมานะเราก็เลาะมันออกแล้วก็เอา ลำมันมาไว้ ทำประโยชน์เนาะ มันหักลงมา เราก็เนี่ยเก็บกวาด นะมันก็โล่งไปแล้ว ดึงเถาวัลย์ลงมาแล้วก็ไอ้ ฟันเครือ นะ ฟันเครือเถาวัลย์ให้มันตายอยู่บนยอดมันนะ ถ้าไม่ฟันมันก็ ไม่ฟันมันลงมันก็โห มันทำให้ต้นไม้หนักนะ ปลายมันหนักเถาวัลย์ นะเวลานั้นมันก็หักลงมานะ ก็ทำความสะอาดได้ประมาณหนึ่ง นะพี่น้อง ก็หลายเติบละก็ดู เกลี้ยง สะอาดหูสะอาดตาเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ค่อยต้องเอา มาทำความสะอาดอีกหน่อยนึงนะ ให้มันออกไป เถาวัลย์มันเลื้อยไว นะ ก็ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็รอ รอคุณพี่สาว นะสุดที่รัก กิโดกี้ เราเรามาทานข้าวกัน อุ่น อุ่นปลาดุกปลาดุกแล้ว อุ่นแล้วอุ่นแล้ว